หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ขอโทษขออภัยนะครับ มันย้อนแสงพระอาทิตย์นะครับ เด้อ <laughs> ครูบาอาจารย์นะครับ วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ นำเอาผลหมากรากไม้นะครับ หัวเผือกหัวมันต่างๆ นะครับ มาทำบุญห่อข้าวน้อยนะครับ ในวันที่ 26 นะครับ แจกแก่ญาติโยมบ้านหาดแพงนะครับ ถิ่นฐานบ้านเกิดของพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ อยู่ที่วัดศรีบุญเรืองบ้านหาดแพงนะครับ นี่มีหลายอย่างมากประการนะครับ เด้อนะครับ <laughs> เดินทางมาด้วยกันนะครับ ครูบาอาจารย์เพิ่งจะมาถึงนะครับ พอมาถึงแล้วก็นำเอา นี่นะครับ นี่ไม่รู้จะเรียกอะไรดีนะครับ หมากแข้งนะครับเนี่ย มันแจว บักอึนะครับ ข่า กระชายนะครับ ถั่วลิสงนะครับ ฟักทอง มันนกนะครับ นะครับ ลงจากรถนะครับ จากนั้นก็ได้จัดสรรปันส่วนนะครับ แบ่งให้ญาติโยมนะครับ นำไปทำห่อข้าวน้อยนะครับ มาร่วมบุญร่วมกุศลนะครับ อุทิศส่วนกุศลให้แก่ญาติพี่น้องนะครับ บุญข้าวสากข้าวประดับดินนะครับ เด้อ อาศัยพละกำลังเรี่ยวแรงของครูบาอาจารย์นี่นะครับ บุญดีนะครับ ได้ไปไหว้กราบนมัสการพระธาตุพนมนะครับ เห็นหลายรูปอยู่นะครับ ท่านถ่ายรูปนะครับ แต่ไม่มีโอกาสได้ไปนะครับ เด้อนะครับ เสียดายนะครับ ไม่รู้ตอนกลับจะมีบุญหรือเปล่านะครับ ได้พักบนศาลาหลังใหญ่โน่นนะครับ นี่ศาลาใหม่ของบ้านหาดแพงนะครับ ถิ่นฐานบ้านเกิดของพระเดชพระคุณหลวงตา เย็นสบายเลยนะครับ ขึ้นไปตรวจสอบดูแล้วนะครับ เด้อนะครับ อันนี้กำลังเตรียมงานนะครับ นำทีมโดยพระอาจารย์สมุทัย วิสารโทนะครับ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดบ้านเก่าบ่อ อาจารย์ใหญ่ห้องกรรมฐานนะครับ นำพาลูกศิษย์ลูกหานะครับ ว่าจะมาถ่ายญาติโยมนะครับ จัดดอกไม้นะครับ เน้นแต่เพาะดอกกล้วยไม้นะครับ ญาติโยมบ้านหาดแพงนะครับ ถิ่นฐานบ้านเกิดของพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ อู้ นี่นะครับ ช่างจัดดอกไม้ฝีมือเอกของบ้านหาดแพงเลยนะครับเนี่ย เด้อนะครับ เอ้า พระอาจารย์พ่นกระจัดเป็นบ่ยะนี่ <laughs> โอ้ นะครับ เด้อนะครับ
โชว์หน้า เปิดแมส โชว์หน้า
เปิดแมส <laughs> เออ นะครับ นี่ช่างดอกไม้มีแต่ฝีมือเอกทั้งนั้นนะครับ เด้อ เน้นเป็นดอกกล้วยไม้นะครับนี่ ฝนดีข้างนอกบ้านหาดแพงเนาะ ฝนตกตลอดเลยเตียง
บ่เห็น บ่เห็นฟ้าบ่เห็นหยัง
โอ้ นะครับ รู้สึกว่าจะฝนดีกว่าทางอำนาจเจริญนะครับ อันปักดนละบ่นี่ หรือคนตะเริ่ม
นี่นะ
ของ
เพิ่งเริ่มบาง รถเข้ามานี่
รถเข้ามานี่เตีย เด้อนะครับ เดินมานะครับ พอมาเจอญาติโยมกำลังปักดอกไม้นี่นะครับ ก็เลยกลับไปเอากล้องนะครับ มาถ่ายภาพวิดีโอนะครับ เดินทางมาถึงแล้วนะครับ ทั้งครูบาอาจารย์ทั้งนะครับ พระเดชพระคุณหลวงตานะครับ เดินทางมาถึงปลอดภัยทุกรูปนะครับ โอ้ นิ่นดอกตุ้มๆเนาะ พรุ่งนี้มันจะบานเนาะนี่เนาะ พรุ่งนี้มะรืนนี้อยู่ได้พออาทิตย์บ่นี่เหรอ
อยู่ได้นาน
อยู่ได้เนาะ ป้า ยังถืกน้ำอยู่สิ อยู่ได้ดนเนาะ บ่ต้องหดน้ำยากเนาะ
เพราะว่าสดนะคะ สดจาก
เด้อนะครับ เอ้า มีสวนบ่อยู่บ้านเฮา
อยู่จากกรุงเทพฯ นครปฐม จากฟาร์ม
โอ้ มาแต่นครปฐม <laughs> นครพนมนะครับ สั่งมาแต่นครปฐมนะครับ
รถสองต่อครับ
สั่งรถสองต่อมาติ ก็นึกว่าที่นี่มีไร่สวนนะครับ สวนกล้วยไม้นะครับ
คือว่าสดคักแท้
สวน <laughs> พ่อแช่น้ำไว้นะครับ <laughs> เด้อนะครับ โยมมีฝีมือนะครับ
มีเจ้าภาพ
ที่วัดบ้านเก่าบ่อก็ไม่ใช่ว่าจะมีดอกกล้วยไม้ประดับง่ายๆนะครับ มาเจอที่หาดแพงนี่จะเน้นเฉพาะดอกกล้วยไม้นะครับ เด้อ <laughs> ไปอยู่ไสละทิดแม่นตอนนี้
อัน อยู่
อยู่บ้านนี่บ่
อยู่สกลนี่เจ้าค่ะอยู่ทะเลนี่
เอ้า ไปเอาอยู่กับเมียคุณบ่
บ่มีเมียค่ะ
บ่มีเมียติ นะครับ ถามถึงทิดแมนนะครับ หลายปีที่ผ่านมานะครับ เดินทางกลับฝนตกนะครับ พาอยู่รอดปลอดภัยกลับถึงวัดบ้านเก่าบ่อโดยสวัสดิภาพนะครับ เด้อ ก็เลยคิดถึงนะครับ ทิดแมน ทิดแมนนะครับ โอ้ นะครับ เอ้า อยู่นั่นสิไปใส่ไสอีกบาดนี้ ฮะ
เอาหรือบ่เอาไผ
อีกสี่ถังนั่นสิไปใส่ไสบาดดอกไม้
อาจารย์สิจัดใส่พาน
ใส่พานใส่ใดติ นี่นะครับ โชเฟอร์หนุ่มรูปหล่อนะครับ โยมจิราพร บุตรจันทร์อุ่นใจได้นะครับ สามียังรูปหล่อเหมือนเดิมนะครับ มาถึงที่นี่นะครับ <laughs> โอ้ย ใส่ละพ่อคำไม่ยศโยกแหมนะครับ โชเฟอร์หนุ่มรูปหล่อนะครับ พ่อคำไม่ยศโยกนะครับ ไม่รู้ว่าอยู่มุมไหนนะครับ กับทิดหมูนะครับ มาด้วยกันนะครับ นำพาครูบาอาจารย์นะครับ วันนี้นะครับ พระเดชพระคุณหลวงตาได้รับการอาราธนาจากคณะสงฆ์และญาติโยมนะครับ คุ้มวัดศรีบุญเรืองบ้านหาดแพงนะครับ ถิ่นฐานบ้านเกิดของพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ มาร่วมบุญนะครับ พิเศษบุญห่อข้าวน้อยนะครับ แต่ว่ามาแต่เนิ่นๆนะครับ เด้อ ขออนุญาตถ่ายภาพบรรยากาศให้ได้ดูได้ชมนะครับ ก่อนที่จะค่ำๆนี้นะครับ หลวงพ่อเจ้าอาวาสนะครับ พระอาจารย์พระครูปลัดศักดิ์ศรีจันทวังโสนะครับ เจ้าคณะตำบลหาดแพงนะครับ เด้อนะครับ ผู้ใดอยากได้หวยอะไรก็มาขอกับพระอาจารย์ท่านนะครับ <laughs> เด้อนะครับ บารมีมากนะครับ นี่นะครับที่วัดจะมีงาช้างนะครับ งาช้างพระสมเด็จด้วยนะครับ เด้อผู้ใดใครก็ตามยังไม่เคยเห็นพระงาช้างนะครับ ตรงกลางนู่นนะครับ นะครับ พระงาช้างนะครับ โบราณนะครับ ทำไว้นะครับ แกะงาช้างนะครับ แกะงาช้างนะครับ แล้วก็ทำเป็นพระสมเด็จนะครับ พระสมเด็จที่งาช้างนะครับ มาตอนแรกท่านยังไม่ได้เปิดไฟให้ดูนะครับ ก็เลยไม่ได้มาถ่ายนะครับ โอ้แต่มันไกลเหลือเกินนะครับ นี่นะครับนี่ ซูมไปหาไม่รู้เจอหรือเปล่านะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับ พระพุทธรูปนะครับ พระสมเด็จติดที่งาช้างนะครับ แต่มีงาเดียวนะครับ ไม่มีงาคู่นะครับ สงสัยนะครับ เป็นสมัยโบราณโน้นนะครับ ทำไว้บูชานะครับ พระรัตนตรัยนะครับ ที่วัดศรีบุญเรืองบ้านหาดแพงนะครับถิ่นฐานบ้านเกิดของพระเดชพระคุณหลวงตานะครับพระพุทธสิริโรจน์ปุญญลังสีนะครับ พระประธานนะครับ ที่วิหารแห่งนี้นะครับ พระเดชพระคุณหลวงตาให้มหาเล็กนะครับ เป็นผู้ปั้นนะครับ ถือว่าเป็นพระพุทธรูปที่งามนะครับ เด้อมีประวัติความเป็นมานะครับ ยาวนะครับคอยฟังจากพระเดชพระคุณหลวงตาก็แล้วกันนะครับ